ตอนรู้ว่าเธอไกลเท่าไร ก็ไม่อาจขวางทางของหัวใจ ต่อให้ฟ้าที่ดูกว้างใหญ่ รักกว้างกว่านั้น คำว่ารักไม่เคยแพ้อะไร หากทั้งสองหัวใจยังเคียงข้างกัน รักที่จบลง คงก็เพียงพอรักกันยังไม่มากพอ สิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้ใครก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเปลี่ยนหัวใจ ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตได้ขีดให้เราพบเธอเธอกอดเธอไว้ให้นานเท่านานฟ้าดินจะขวางและเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้น แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ตราบใดที่หัวใจ ฉันมีเธอ ไม่ว่าเราต้องเจอเรื่องใดๆแค่จับมือกันไว้ เท่านั้นพอสิ่งเดียวที่ฉันจะยอมแพ้ใครก็คือเธอไม่ต้องการ ถ้าเธอยังรักกันฉันไม่มีวัน จะเปลี่ยนหัวใจ
ไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ
ตราบใดที่เธอยังรักฉันก็จะรักแค่เธอคำว่ารักของฉันนั้นมีเอาไว้ให้เธอเมื่อชะตาชีวิตได้ขีดให้เราพบเจอเธอก็เธอไว้ให้นานเท่านั้นฟ้าดินจะขวางและเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้น แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกันแต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้สิ่งใด ฟ้าดินจะขวางและเราจะข้ามผ่านไป ไกลแสนไกลเท่าไรหัวใจเราใกล้กว่านั้น แม้ว่าคนทั้งโลกไม่อยากให้เรารักกัน แต่ฉันเชื่อว่ารักแท้ไม่แพ้ สิ่งใด ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ส่งเสียงดังให้กับครีมและแจมด้วยนะครับโอ้โห แม่ขึ้นมาปุ๊บนึกว่าเทียนจิว แต่อยู่สองคนคงไม่ได้แล้วเทียนจิว
พี่คิวเข้ามา
เพราะมีพี่คิวเข้ามาจะเทียนจิวไม่ได้
อ่า
เอาต้อนรับไบร์ทด้วยครับเชิญไบร์ทด้วยนะครับ
ครับผม
เชิญไหมครับ
ละครเมื่อคืนนี้สุดๆจริงนะ
ครับ
ครับ
เดือดมากอันดับหนึ่งในเทรนด์ทวิตเตอร์โลกเลยทีเดียวคุณชายเนี่ย
ครับผม ครับ
นะคุณไม่ไปรวมกับเขาด้วยเหรอ
เขาอยู่สองคนดีแล้วน่ารักดี
ถ้ามันมีสามแล้วมันจะไม่ balance แล้วใช่ไหม
มันจะเป็นแซนด์วิช
อีบ้า
แซวแซว
ดีแต่นึกถึงแซนด์วิชสั่งผ่าน GrabFood ได้
ถูกต้อง
ครับผม
ดี
แป๊บเดียวถึง
Very good
มีโปรโมชั่นเพียบเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องทั้งสามคนครับฝากถึงแฟนๆของตัวเองดีกว่าว่าตอนนี้แคมเปญของเรา
ครับ
Grab นะฮะ Tenversary มีโปรโมชั่นเพียบเลยฝากหน่อยแล้วกันครับ
ก็เนื่องในโอกาส GrabFood Anniversary นะครับ ก็มีส่วนลดมากมาย มีโปรโมชั่นมากมายนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับ สั่งอาหารกินกันนะครับ เพราะว่ามีส่วนลดมากมาย นอกจากจะอร่อยแล้วได้ส่วนลดมากมายอีกด้วยนะคร
ฮะ
ครัั
บ
บนี่
100 ล้านเลยนะที่เขาจัดให้วันนี้
ใช่
มี GU โบนัสอีกอ่ะแจมซะหน่อยครับ
ครับผมก็อย่างที่บอกครับคือโปรโมชั่นเยอะจริงๆไม่อยากให้พลาดกันเนาะยังไงก็ มาร่วมนะครับมาร่วมใช้โปรโมชั่นให้คุ้มกับพวกเราไปเลย
ครับ
นะครับผม
อ่ะไป เราสายโอมากาเสะส่ง
ครับ
ไป
เราขยี้น้องทำไมเนี่ย
ขอโทษ
ไม่ช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดใครที่แบบว่าอยู่บ้านเนี่ยสั่ง GrabFood ได้หรือใครอยากไปไหนใกล้ๆ
อ๋อ ฮะ
Grab Bike เร็วมากผมชอบมากโอ้โห
เฮ้ยโหคุณพูดตอบโจทย์จริงช่วงนี้ก็เลือกได้
ใช่
เราก็ทานที่บ้านกับคนที่เรารักดีกว่าแบบปลอดภัยก็สั่ง
ถูกต้อง
GrabFood ได้เลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็นั่ง Grab Bike นะ
นั่ง Grab Bike เดี๋ยวไบค์ขับไปรับ
โอเค ไอ้
นี่ นั่งแก๊ปกับไบค์ใช่ไหม
รออยู่ว่าจะเล่นไหมแหม
เออ
กำลังมองอยู่ว่าจะเล่นไหมต้องมาแล้วแหละทั้งคู่ครับฝากผล
ต้องโดนแล้วแหละ
ครับผม
งานหน่อยเดี๋ยวจะมีอะไรคู่กันอีกไหมเนี่ย โอ้ ฮะ เดี๋ยวนี่แฟนๆเขาเรียกร้องว่าอยากให้มีละครคู่กันอีก
รู้สึกว่าปีหน้าจะมีอยู่โปรเจกต์หนึ่ง
โปรเจกต์
เขาไม่ให้พูด
ไอ้ไบร์ท
ลั่นไปซะแล้ว
ไอ้ไบร์ทพูดอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะว่า
เนี่ยแล้วก็ไป spoil เขาไปแบบนี้
โอ้ย
ถ้าไม่มีก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
โอ้ยแล้วปีหน้าโคตรใกล้เลยนะเดือนเดียว
ก็
ครับ
เอง
นี่พฤศจิแล้วใช่ไหม
พฤศจิแล้ว
เดี๋ยวมีอะไรให้ติดตามไหม
สิ้นนะ ก็ คุณชายเพิ่งจบไปเมื่อวานนะครับใครที่คิดถึงกันก็สามารถไปดูย้อนหลังได้นะครับได้ที่แอป
ครับ
oneD นะครับแล้วก็วันที่3นี้เรามี
แฟนมีต
มีเดี๋ยวนะต้องถามมีอะไรครับ
fan meet
เนี่ย
อะไรนะ
ตรงเนี้ย
ตรงนี้ข้างๆนี่ครับ
นอนอยู่นี่รอเลย
Studio Connect ก็มี
ครับ
แขกคนพิเศษครับ
เออ
นอกจากอันนี้อาเทียนมากาจิวแล้วก็มีอาหยางมา
ครับ
โอ้น้องหยางมาด้วยตรงๆแล้วทำไมไม่เอาไปด้วยอ่ะ
ด้วย ใช่ครับ
เอาไม่ว่าง
ไปไหม
ให้ผมอยู่กับผมเถอะ
กิน
เนี่ย
เป็นคนดูเป็นคนดู
ชวนเขาเขาก็ไม่ไปนะ
เขาไม่ไปช่วงนี้เขาไม่ไปหรอกฟิล์ม
เขาทำงานเยอะเขาอยากพัก
ใช่ใช่เขาอยากพักผ่อนดูแลครอบครัว
แล้วก็สั่งแกฟู้ดอยู่บ้านกินอยู่บ้าน
เอาแล้วไปอ่ะมีเดี๋ยวมีผลงานอะไรให้แฟนได้ติดตามครับ
ก็เดี๋ยวจะมีละครครับปีหน้าประมาณเดือนกลางปีครับประมาณเดือน 5อะไรเงี้ยเป็นชื่อเรื่องดวงใจจอมกระบี่ครับเล่นเป็นจอมยุทธครับผม
ครับ โอ้เฮ้ย
โอ้
คุณเป็นจอมยุทธเหรอ
ใช่
โคกระบี่ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
เฮ้ยเก็บไว้ดูในละครผมซ้อมควงทุกวัน
กระบี่
ควงกระบี่ปากกาครับ
อ๋
อ๋อ
โอเค
อคาดหวังอีกแล้ว
โอ้ เกือบไม่ทันแล้วเมื่อกี้
คาดหวังแล้วควงมาเลยแจ๊บนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรครับนะ
ครับก็ ผลงานเพิ่งจบไปเมื่อวานนี้ก็ละครเรื่องคุณชายกระแสดีมากขอบคุณมากจริงๆครับที่ติดเทรนด์ต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็ผลงานต่อๆไปก็คงเป็นผลงานที่ไปกับพี่ฟิล์มเรื่อยๆครับ เป็นโปรเจกต์อันใกล้
ฮะ
ครับผม
ทุกวันนี้เลิกกองถ่ายละครไปแล้วยังกลับบ้านด้วยกันอยู่ป่ะครับเนี่ย
กลับบ้านถูกหรือเปล่าอยู่แจมอ่ะ
เอออะให้เขาไปส่งบ้านตลอดเรายังไง
เดี๋ยวนี้ไปส่งเขาครับ
โอ้โห เลื่อนตำแหน่งว่ะ นะ
อยากดูแลพี่ฟิล์มบ้างครับอยากดูแลพี่ฟิล์มบ้าง
อยากดูแล ก็ขอให้มีผลงานร่วมกันให้แฟนๆได้ติดตามแล้วกัน
ครับ
นะครับพี่ก็จะรอเหมือนกันนะวันนี้ขอบคุณมากๆทั้ง3ท่านครับที่มาร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ฉลองครบรอบ10
ครับ
ปีกับ Grab และ GrabFood นะครับปรบมือดังครับให้กับไบร์ทแจมฟิล์ม
ขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณครับพี่ฟิล์มขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
พี่ครับ
โอ้ user